สวัสดีครับ มาพบกับผม Galen TV นะครับ ก็มาพบกับผมในเกม Point Blank Mobile นะครับ เป็นเกม พี บี นะครับ หรือ Point Blank นะครับ ที่จาก พี ซี นะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นเกมในมือถือนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการเล่น Point Blank Mobile นะครับ ก็เป็นเกมที่คนหลายคนน่าจะเคยเล่นมันในขณะนี้นะครับ Point Blank Mobile ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ ไอ ดี To Move นะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ Sim To Move นะครับ ผมก็เลยทดลองเล่นเจ็ดวันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมจะทำอันนี้เป็นรีวิวเกมนะครับ ช่วงรีวิวเกมของผมนะครับ ตกลงคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค ก็อีกเจ็ดวันกูไม่ได้เล่นแล้วแหละ โอเค Point Blank Mobile เมื่อเล่นไม่ผ่าน คุณสามารถเล่นต่อได้หลังจากดูวิดีโอ โอเค ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบก็กดแชร์ ดูกันเยอะๆ และ Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับอืมช้าจังเนาะ มาแล้วอืมดำเนินการสวัสดีเจ้าหน้าที่พิเศษตกลงข้ามเดี๋ยวลองเล่นก่อนอ๋อโอเคอืมพื้นที่เด็กลงไม่ได้กำลังยิงใช่ไหมครับไฟกระสุนนะครับโอเคดีมากแล้วคนลง Point Blank นะครับ โอเค โอเค ดำเนินการสำเร็จ มันมีชุดให้ใส่ด้วยเหรอ โอ้โห แม่เจ้า รีวิวเกมนะครับ รีวิวเกม
I'm in position.
มันใช่ Point Blank หรือเปล่าวะเนี่ย งง โอเค เริ่มที่ด่านแรกเลย Point Blank Mobile เริ่มจากเลยนะ อาร์ จี อาร์ พี จง อาร์ พี จี มาให้หมดแหละ ได้หมด Point Blank Mobile ข้ามไปเลยนะครับ เพราะผม ไม่อยากเสียเวลานะครับ สลัม ด่านแรก ด่านสลัม โอเคมา สไลด์แม่งเท่นะครับ ผู้ช่วยสองคน
All right, let's move out. Headshot. Headshot. Headshot.
Oh yeah! Double kill! Shot. Double kill! Oh yeah! Mission success.
โอเคครับ เสร็จแล้ว นี่คือการเล่นแบบสมจริงนะครับ โอ้ มีการเลื่อนเลเวลอาวุธด้วยเว้ย อ๋อ โอเคครับ นี่คือวิธีการเล่น Point Blank Mobile ครับ แล้วเราเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะ โอเค สัมภาระนะครับ โอเค แผนที่ ไรเฟิล เอ่อ อันนี้เป็น ไอ้หนึ่ง ก็เหมือนกันบอกว่าวะ สงสัย โอเค ออก ออกมาดูตรงนี้ ดูสัมภาระมาอีกที คลังแสง อัปเกรด อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันต้องแบบมีอุปกรณ์ประกอบอัปเกรดด้วย อุปกรณ์อะไรปกติหมด การปฏิบัติการ ผู้ช่วย ไม่มี สัมภาระ โอเค เรามาเล่นรอบ
Regroup team.
อืม
I'm in position.
โอเค เป็นด่านหลักมาก่อนก็ได้ โอเคมา เป็นเกมที่น่าสนใจหลายคนนะครับที่มีพวกซิม To Move นะครับ มันจะเล่นได้นานนะครับ มันจะเล่นได้ถาวรเลยนะครับ ถ้าคนใช้ซิม To Move แล้วสมัคร แล้วสมัคร ไอ ดี นะครับ อันนี้ผมทดลองเล่นฟรีนะครับ
Oh yeah!
ไม่ดีไม่โดนนะ เฮ้ย
Enemy down.
อาร์ พี จี ยัดแม่ง
Chain killer.
แล้วยิงใคร แล้วว่าแล้วยิงใคร แล้วต้องต้องต้อง
Enemy down.
โอเค ลงมา มาทางนี้ ทำไมทุกอย่างมาแล้วเหรอ
Nice shot.
โอเค จบ นะครับ
Mission success.
มิซิลแซก ก็เป็น ที่สุดนะครับ อันดังก็ง่ายง่ายโอเค มีเสร็จ มา เล่นด่านสุดท้าย เล่นด่านนี้เป็นสุดท้ายมา โอ้ยเดี๋ยวสัมภาระก่อน เอออันนี้ มันมาอัปเกรดเลย อ๋อเข้าใจละ อืมหมอก มันโหลดไปลง ลำกล้อง โจมตีเพิ่มขึ้นและอัตราการยิง อืม กระสุนโจมตีเพิ่มขึ้น ผมหานี่ ความเขียวอันนี้อะไร ความคิดว่านะครับ ความคิดว่า ความสุขความสุข โอเค เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าแต่ มีสกินพร้อมสำหรับการตกแต่งโอเค มา มาเล่นกัน มารอบสุดท้าย เริ่มภารกิจ จัดไปเลยภารกิจ จัดไปเลยภารกิจ โอเคเย็ดเป็ด
All right, let's move out.
โอเคมา รอบสุดท้าย เฮ้ย
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Fire in the hole! Oh yeah!
ภารกิจ เย่ เดี๋ยวนึกนึกว่าจะต้องไอ้นี่ ว่าเป็น Point Blank ของจริงที่แท้จริงอย่างนี้นี่เอง ไม่เชื่อเลย นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ การเล่น Point Blank Mobile ก็ นะครับ มันให้ทำอะไรเนี่ย อืม โหมด พี วี พี อ๋อ โหมดมาตอนนี้ นะ
I'm in position.
โอเค งั้น อีก โอ้ โอ พี พี ก็คือว่า อ่ะ จัดให้สักหน่อยแล้วกัน ซี ซี เราอยู่ฝ่ายนี้ครับ เราอยู่ฝ่ายวูนะครับ นี่ โอ เค พี โอ เค พี เอ็น เอ วาย นะครับ เลเวลสองนะครับ กำลังจัดแมตช์นะครับ สอง อีกสามคน เอาช้าช้าช้า สองสองก็ได้เอา มาแม่งก็เล่นสองสองเนี่ย มาโอเคได้ละ จัดการแมตช์ โอ้โห ฝั่งนู้น เหมือนเดียวเลยห้าวิ โอเค อันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกัน แมตช์ พี วี พี นะครับ ทดลองเล่นให้เขาดูนะครับ ที่เธอเห็นแค่ฝนมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ <laughs> โอเค มา สังหารศัตรูทั้งหมด
Fire in the hole! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Oh yeah! Fire in the hole! Oh yeah! Fire in the hole! Oh yeah!
ทำไม ระเบิดระเบิด
Fire in the hole! Oh yeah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 ! Fire in the hole! Oh yeah! Fire in the hole! Oh yeah! Fire in the hole! Oh yeah! Oh yeah! Fire in the hole!
Fire in the hole!
โอ้โหวางหมดแล้ว ตาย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 แพ้นะครับ อืม แต่ก็ยอมรับนะครับว่าฝ่ายนั้นเก่งนะครับ โอเคเขาคิวได้เยอะนะครับ เราก็ตายได้เยอะเหมือนกัน อ๋อ อืม ยอมรับความจริงนะครับ มันก็ไม่ค่อยเหมือนกับ Point Blank ใน พี ซี นะครับ โอเค
I'm in position.
งั้นก็ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ ก็จบไปเลยครับกับ เอ้ยเหนื่อย จบไปแล้วนะครับกับ Point Blank Mobile นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันตลอดมานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ